มั่นใจไหม ว่านายกเศรษฐาเนี่ยไม่รอดแน่
จะใช้คำยังไงก็ก็ตามแต่แต่ว่าที่เราได้ลงชื่อไปเนี่ยเพราะเราเห็น ข้อเท็จจริงที่มันเป็นปัญหากับบ้านเมืองนะกรณีของ คุณพิชิตเนี่ยนะเสียดายว่าท่านถอนตัวซะก่อนนะท่านลาออกจากรัฐมนตรีซะก่อนก็เลยไม่ได้พิจารณาประเด็นท่านอย่างอย่างตรงไปตรงมาแล้วก็ได้ขยายรายละเอียดอยู่ในศาลรัฐธรรมนูญนะอย่างไรก็ดีเนี่ยก็เป็นศาลตั้งต้น ที่ชัดเจนสำหรับผู้ร้อง นะว่าการที่เอาเงินสองล้านบาทเนี่ยไปวางไว้เฉยๆไปจูงใจ เจ้าหน้าที่ ให้ทำผิด นะหน้าที่ที่ควรจะเป็นเนี่ยนะอันนี้อยู่ในคำบรรยายของ คำสั่ง ศาลฎีกานะที่สั่งจำคุกผู้เกี่ยวข้องนะที่เอา ถุงขนมนะใส่เงินไปวางไว้ให้กับ พนักงานเจ้าหน้าที่ของศาลนะตรงนี้มันเป็น ความไม่ซื่อสัตย์สุจริตที่เป็นที่ประจักษ์ไงครับแล้วก็ตรงนี้แหละมันก็เลยเป็นมูลเหตุแม้ว่าท่านรัฐมนตรีพิชิตจะ ลาออกแล้วก็ตามอย่างไรก็ดีตรงนี้เนี่ยการกระทำของท่านนายกที่ สนับสนุนคนที่ ขาดคุณสมบัติหรือว่ามีลักษณะต้องห้ามแบบนี้เนี่ยให้ไปเป็นรัฐมนตรีได้เลยเนี่ย ความรับผิดชอบอยู่ที่ท่านซึ่งตรงนี้ครับต้องต้องเรียนอย่างนี้ว่ามันเข้าสู่กระบวนการแล้วความสำเร็จขั้นต้นก็คือว่าสวได้ยื่นไปแล้วก็ท่านประธานก็เห็นว่ามีจำนวนมากพอแล้วทำหน้าที่สวได้อย่างเต็มที่ทุกมาตราเนี่ยนะส่งให้ศาลศาลดูเงื่อนไขการฟ้องแล้วนะก็เข้าองค์ประกอบมาตรา แปดสิบสอง ที่จะฟ้องได้ขั้นตอนต่อไปก็คือว่าศาลรัฐธรรมนูญท่านใช้ระบบไต่สวนครับเพราะฉะนั้นท่านจะเป็นพระเอกของเรื่องนะไม่ใช่ว่าให้ใครกล่าวหา ผู้นั้นนำสืบนะเหมือนเหมือนกับคดีทั่วไปที่ใช้ระบบกล่าวหาคำร้องของเราเนี่ยกล่าวโทษท่าน ว่าท่านไม่สุจริตท่านไม่อยู่ในมาตรฐานจริยธรรมที่ควรจะเป็นทีนี้ไอ้คำว่าไม่สุจริตเนี่ยหลายคนก็ตีความว่ามันเป็นนามธรรมนะฝ่ายค้านยังไม่เอาด้วยเลยเพราะว่ามันเป็นนามธรรมไม่มีมาอะไรไม้บรรทัดมาวัด นะไม่มีมาตรฐานมาเลยเนี่ยซึ่งตรงนี้น่าสนใจว่าเพราะว่าจริงๆแล้วเรามีหลายเคสหลายกรณีนะที่ผ่านมานะคุณศิระนะคุณปรินานะหรือหรือสสที่เสียบัตรแทนกันเนี่ยล้วนมีประเด็นเรื่องความไม่สุจริตเป็นที่ประจักษ์นะฮะแล้วก็ดูครับว่าศาลท่านท่านมีอย่างไรและขณะนี้ที่ผ่านมาเนี่ยหลังจากประกาศใช้รัฐธรรมนูญนี้แล้วเนี่ย ปัญหาเรื่องจริยธรรมมีเยอะครับแล้วก็เป็นปัญหาใหญ่นะเขามีสองเส้นทางเลยมาตราสองร้อยสามสิบห้าถ้ามีพบมีกรรมการจริยธรรมมีศาลที่ว่าด้วยนะ แผนกคดีอาญานักการเมืองนะ ขึ้นมาเลยอีกสายหนึ่งอีกสายหนึ่งก็คือนี่แหละสายที่สามารถใช้สสสว หรือกกต.นะให้ศาลรัฐธรรมนูญตรวจสอบได้โดยตรงเพราะฉะนั้นสองสายตรงนี้เนี่ยมันมีบรรทัดฐานพอสมควรครับ
ครับ อืมอืม
มันใช้เวลานานไหมครับเพราะว่าตอนนี้คนก็มองว่าเนี่ยการเมืองเนี่ยกระทบต่อเศรษฐกิจถ้ายืดเยื้อไปอย่างเงี้ยเศรษฐกิจก็ลำบาก
ก็จริงแล้วนานหรือไม่นานผมคิดว่าหนึ่งเนี่ยไม่น่านานนะในในในแง่ของความสำคัญของเรื่องถูกไหมครับอย่างที่บอกอะคนทั้งประเทศรอดูอยู่แล้วนะแล้วศาลท่านรู้นี่ว่าเรื่องอะไรควรจะเร่งไม่ไม่ควรไม่ควรเร่งถูกไหมครับเรื่องอะไรที่มันกระทบสาธารณะการดำเนินการให้บริการสาธารณะหรือการขับเคลื่อนของรัฐบาลเนี่ยเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ผมคิดว่าเร็วอยู่แล้วครับนะเพราะฉะนั้นต้องให้เวลาท่านนิดหนึ่งหลังจากเราได้ แถลงชี้แจงเพิ่มเติมข้อเท็จจริงที่เกี่ยวข้องทั้งหมดเนี่ยนะทั้งสองฝ่ายหลังจากได้ดูกันและกันแล้วดูคำร้องเราแล้วนะเราได้เห็นคำชี้แจงของฝ่ายท่านนายกแล้วก็ลงไปอีกครั้งหนึ่งครับเพราะชั้นที่สิบเนี่ยผมคิดว่าท่านจะดูข้อมูลทั้งหมดแหละนะว่าจะต้องเรียกพยานมาเพิ่มเติมเพื่อถามความชัดเจนถึงคำร้องของท่านหรือว่าท่านมีอะไรที่จะ สรุปโต้แย้ง อีกฝ่ายหนึ่งไหมนะหลังจากได้อ่านอีกฝ่ายหนึ่งแล้วเนี่ยนะท่านเห็นว่ามีประเด็นอะไรที่ท่านไม่เห็นด้วยหรือเขาชี้แจงไม่ครบถ้วนอะไรต่างๆหรืออยากจะให้ ศาลเนี่ยได้ขอข้อมูลข้อเท็จจริงจากบุคคลหรือหลักฐานชิ้นใดอีกเนี่ยผมคิดว่าอีกสักรอบหนึ่งน่าจะน่าจะหมดแล้วนะครับหลังจากนั้นท่านก็สามารถที่จะวินิจฉัยได้ครับ
แล้วถ้านายกรัฐมนตรีลาออกเนี่ยกระบวนการมันจะยุติเหมือนกรณีคุณพิชิตชื่นบานไหม
ยุติก็ได้ไม่ยุติก็ได้ครับ <laughs> คืออย่างนี้กฎหมายวิธีพิจารณาของศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยนะก็หากหากว่าการออกคำบังคับกรณีนี้คือคำบังคับก็คือว่าให้ท่านพ้นจากความเป็นรัฐมนตรีหรือไม่ตามคำร้องของเรา ถ้ามัน ออกคำบังคับแล้วไม่มีประโยชน์ก็คือท่านลาออกไปแล้วเนี่ยท่านอาจจะจำหน่ายคดีก็ได้เหมือนกรณีคุณพิชิต
ครับ
อย่างไรก็ดีในกฎหมาย วิธีพิจารณาของศาลรัฐธรรมนูญเนี่ย ท่านมีวรรคท้ายว่ากรณีที่เป็นประโยชน์ต่อสาธารณะ นะ ท่านจะวินิจฉัยต่อไปก็ได้นะซึ่งเรื่องนี้เนี่ยผมเห็นว่า มันเข้าข่ายที่ว่าจะเป็นประโยชน์กับสาธารณะถ้าหากว่าท่านได้พิจารณาวินิจฉัยและก็วางบรรทัดฐานให้กับบ้านนี้เมืองนี้นะครับเพราะว่าเรายังเป็นระบอบประชาธิปไตยในระบบรัฐสภาเพราะฉะนั้นผู้มีอำนาจหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเนี่ยจะต้องเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้แหละครับเกี่ยวข้องกับการตั้งฝ่ายบริหารมีนายกมี รัฐมนตรีนะมีคณะรัฐมนตรีมีการทำงานของ สมาชิกรัฐสภาทั้งสสทั้งสว ถ้าท่านได้วินิจฉัยเรื่องนี้ต่อไปเนี่ยผมคิดว่าเป็นประโยชน์ครับคนเป็นนายกจะได้ระมัดระวังในการใช้อำนาจหน้าที่ที่เกี่ยวข้องอย่างไรการเลือกคนมาเป็นผู้นำประเทศผู้บริหารประเทศที่เป็นคณะรัฐมนตรีที่จะเกิดความชอบธรรมให้เป็นรัฐบาลของประชาชนเนี่ยท่านต้องคำนึงถึงอะไรบ้างแล้วก็รายละเอียดนะที่จะเป็นตัวอย่างจากคดีนี้เนี่ยก็จะเห็นว่า หลายเรื่องครับไม่ใช่เรื่องนามธรรมเลย
ครับ
หลายเรื่องนะพฤติการหลายเรื่องเนี่ยมันชี้ได้ว่าท่านทำถูกหรือทำผิดตามรัฐธรรมนูญ
ในกรณีนี้ถ้าไปถึงศาลรัฐธรรมนูญผมว่าคุณเศรษฐาเขาต้องไม่นั่งรอถึงวันนั้น เพราะโดยข้อเท็จจริงในอดีตเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเอาเลขากฤษฎีกาไปเบิกความเนี่ยในสมัยรัฐบาลยิ่งลักษณ์เนี่ย ที่ปรึกษากฎหมายของรัฐบาลแพ้ทุกคดีนะ ครั้งนี้เนี่ยเอาเลขาครม.เนี่ยนะครับพยานปากเดียวเนี่ย ไปเบิกความแน่นอนก็สุ่มเสี่ยงมากที่สุด เพราะเป็นหน่วยงานที่มีหนังสือเวียนไปยังหน่วยงานอื่นกว่าสิบเอ็ดหน่วยงาน ว่าตำแหน่งที่มีต้องมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้า จะต้องได้รับการตรวจอย่างรอบคอบเสียก่อน หนังสือที่เลขาครม.ในวันที่คุณเศรษฐาเป็นนายกแล้วเดือนกันยาปีหกหกเนี่ย ที่ถามไปยังกฤษฎีกาเนี่ยมันเป็นเจตนาพิเศษ เพราะจงใจที่จะถามอย่างไม่ครบถ้วนในเรื่องคุณสมบัติ แล้วเจตนาดังกล่าวนั้นได้นำชื่อไปนำความกราบบังคมทูล และเมื่อมีปัญหาได้หยิบยกคำวินิจฉัยของกฤษฎีกา มาเป็นข้อต่อสู้ นะครับแต่ว่าพอเวลาจะไปขึ้นศาลรัฐธรรมนูญเลขากฤษฎีกาก็ไม่ได้ถูกนำมาอยู่ในบัญชีพยานเพราะเขาเป็นคนพูดข้อเท็จจริงตั้งแต่ต้นว่าถามมาอย่างไรก็ตอบไปเท่านั้นเพียงแต่ว่าเขาไปขมวดท้ายในในหนังสือที่เป็นคำตอบว่าท้ายที่สุดไปอยู่ที่ศาลรัฐธรรมนูญ ทีนี้ประเด็นที่มันเป็นสาระสำคัญก็คือว่าการเมืองถัดจากนี้ไป
ครับ
แน่นอนที่สุดนั้นไอ้ทฤษฎีนะครับการเข้ามาของนายกทักษิณเหลืองแดงจับมือกันเพื่อล้มส้มเอาไว้สู้กับพรรคก้าวไกล มันเป็นนิยายจอมปลอมที่ถูกหยิบยกมากล่าวอ้าง
เอ้า
เพราะตั้งแต่เข้ามาเก้าเดือนเนี่ย
ฮะ
นะถ้ามาจัดการก้าวไกลจริงเนี่ยทำไมความนิยมเขาเพิ่มขึ้นพรรคเพื่อไทยและรัฐบาลลดลง
อืม
ความนิยมเนี่ยนะครับ ของนายกรัฐมนตรีหล่นไปถึงลำดับสี่แล้วแพ้กระทั่งแม้กระทั่งพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาผมยังกระเซ้าเลยว่าบริหารประเทศอย่างไรคนไปคิดถึงพลเอกประยุทธ์แล้ว นะครับทั้งทั้งที่นะครับมันเป็นเรื่องที่ประหลาดมากที่สุดอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับพอเดินกระดานการเมืองในแบบนี้เนี่ยต้องเข้าใจก่อนว่าคุณเศรษฐานี่เข้ามาคนเดียวนะ ถ้าไม่มีการเจรจาพิเศษกันมานั้นเนี่ยไม่มีทางจะได้เป็นนายกรัฐมนตรี เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเมื่อมาด้วยวิธีพิเศษ เราจะหาวิธีไปแบบธรรมดามันคงจะยาก
อืม
และทั้งหมดมันเลยล่วงเวลาและเกิดความเสียหายนะครับเพราะฉะนั้นไอ้ผู้ที่ตกลงกันสุดท้ายเนี่ยนะครับวันนี้ซึ่งเป็นเป็นเป็นไม้สุดท้ายแล้ว เพราะว่าตัวนายกทักษิณที่เข้ามาค้ำตั้งแต่สิบเมษายนนะ
ฮะ
จนกระทั่งมายี่สิบเก้าพฤษภาและก็มาวันถึงวันที่สิบแปดมิถุนาเนี่ยและก็ได้ใช้กันอย่างครบถ้วนแล้วถ้ามันผิดพลาดกันอีกมันก็จะเกิดความเสียหาย เพราะฉะนั้นอย่างไรก็ตามผมก็เชื่อว่า ความเป็นนักธุรกิจของคุณเศรษฐาเขาไม่ใช่เป็นนักที่จะไปต่อสู้เจ๊งเป็นเจ๊งตายเป็นตายนะเพราะฉะนั้นเขาก็รู้ว่าถ้าศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยให้เขาพ้นเนี่ยนะครับผลร้ายที่จะตามหลังจากนั้นเนี่ยคือคดีทางอาญากันอีกมากมายเรื่องของเขาก่อนเป็นก็มากแล้วหลังเป็นก็มากแล้วถ้าเรื่องนี้เข้าไปเพิ่มอีกนั้นอย่างไรเมื่อต้องไปอยู่แล้วเขาจะรอให้ถึงวันนะครับที่ต้องเอาดาบตัดคอจากศาลรัฐธรรมนูญแต่ผมยังเชื่ออย่างหนึ่งว่าเงื่อนไขที่นายกทักษิณวันนี้เนี่ยครับทุกอย่างถนนโล่ง มันเหลือของสังเวยไม่กี่อย่างหรอกหนึ่งในนั้นคือเศรษฐาทวีสินเพราะครั้งนี้ถ้าถ้าผิดพลาดอีกเนี่ย หนึ่งคุณเหลืออะไรไปต่อรองละ หลังจากนี้จะเป็นหน้าที่ของคนอื่นละ ไม่ใช่คู่ที่เดียว ไม่ใช่หน้าที่ของประชาชนก็เป็นหน้าที่ของคนถือปืนที่เขาต้องออกมาจัดการกันอีกรอบละท้ายที่สุดก็นำพาสู่การล้มกระดาน เพราะฉะนั้นหลักคิดอะไรก็ตามการได้รัฐบาลพันอย่างนี้เนี่ย โดยไม่มีประชาชนอยู่ในหัวใจอยู่ในสมการในการตัดสินใจเลยนั้นจะหาความมั่นคงอะไรตรงไหน เพราะฉะนั้นเข้ามาด้วยวิธีพิเศษไอ้โวยวายเนี่ยนะครับเรื่องผลไม้พิษเรื่องรัฐประหารคุณก็ไปสมคบสยบยอมกันอยู่เนี่ยแต่ว่าที่สำคัญที่สุดวันนี้เนี่ยเมื่อนะครับแลกกันของสุดท้ายที่คุณมีก็คือเรื่องในวันนี้นะ แล้ววันนี้ก็ยกให้เขาไปแล้วแล้ววันนี้ถ้าเกิดผิดพลาดอีกคุณจะเหลืออะไรไปต่อรอง นะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นการวัดน้ำยาเดิมพันเนี่ยผมว่ารอบท้ายแหละและถ้ามันมีไฟเขียวโล่จริงเนี่ยสถานการณ์ก็คงจะเดินมาไม่ถึงจุดนี้อัยการคงจะไม่ได้สั่งฟ้องนะครับเพราะฉะนั้นผมว่าดูกันไม่กี่วันวันที่คุณเศรษฐาเนี่ยนะครับนัดฟังคำวินิจฉัยว่าก่อนนั้นเนี่ยคุณเศรษฐาจะอยู่ถึงวันนั้นหรือเปล่าถ้าถ้าคุณเศรษฐาอยู่ไปถึงวันนั้นเนี่ยก็แสดงว่าไอ้ที่ตกลงกันในวันนี้เนี่ยเหลวเป๋วกันโดยสิ้นเชิง
ผลล่าสุดพี่ตู่บอกว่าคณะดีลเขา ชักจะทนไม่ไหวหรือเขาทนไม่ไหวแล้ว
ครับ
ก็พอคดีออกมาอย่างนี้อย่างในวันนี้ก็เท่ากับว่ากลับมาเริ่มทนไหวอีกครั้งหนึ่งว่ะ
คือผมว่าเขาคงจะสุดท้ายกัน
อ๋อที่บอกว่า
แนวแนวแนวความคิดกันเนี่ยนะครับก็เกิดแนวความคิดกันสองทางกันอยู่แล้ว
อืม
ทางหนึ่งนี่ไม่เชื่อไปร้อยเปอร์เซ็นต์ทางหนึ่งเนี่ยนะครับก็นะครับก็มีคนส่งสัญญาณว่าจะยุบสภาแล้วก็จะเกิดเกิดปัญหากันอีกรูปแบบหนึ่งท้ายที่สุดเนี่ยนะครับก็บอกว่าจะกลับมาเลี้ยงหลานตามคำพูดเดิมแล้วเนี่ย นะครับแล้วก็จะไม่ออกมาเพ่นพ่านเนี่ยแล้วก็จะลาออกกันให้ก่อนที่จะตัดสินนะซึ่งผมก็ฟังแบบโคมลอยนะ นะครับก็มันเชื่อคนที่ไม่มีสัจจะนี่ก็เชื่อยากกันอยู่แต่เราคนการเมืองก็จะดับสับฟังกันครบถ้วนว่ามันไปถึงจุดนั้นหรือเปล่าเพราะว่าถ้าไปไม่ถึงอย่างไรก็ตามนั้นเนี่ยผมว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นณวันนี้และที่ผ่านมานั้น ความอดทนของประชาชนก็ เริ่มจะมีปัญหาแล้วเหมือนกันเพียงแต่ว่าดูเหมือนว่ายังไม่มีอะไรแต่อะไรที่มันไม่ยุติธรรมไม่มันไม่เป็นธรรมอภิสิทธิ์ชนสองมาตรฐานกันซ้ำๆเนี่ยเดี๋ยวคนมันจะทนไม่ไหว